สวัสดีจ้า สวัสดี มื้อนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมารับชมวัดภูม่านฟ้านะคะ ซึ่งเราก็ทำเป็น อี พี ที่สาม ซึ่ง อี พี ที่สามนี่เฮาก็จะมา อ่านำ เสนอที่เพิ่นกำลังก่อสร้างเมืองศรีหนครนะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ในวัดนี้ เมืองศรีหนครเนี่ยใช้เวลาประมาณสองร้อยปีหรือสร้าง สามชั่วอายุคนผลเนาะพี่น้อง แต่อันนี้เพิ่นสร้างได้แค่นิดเดียว อันนี้เพิ่นแค่สร้างแค่ทางเข้าแค่ประตู สามอันนี่เนาะจ้ะประตูสาม สามอันนี่ก็ยังสวยงามอลังการข้างในนั่นก็ยิ่งสวยงามเนาะจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาเข้าไปชมในเมืองนะคะ ไปกันเลยจ้า อู้ ขนาดแค่ประตูทางเข้าเด้อพี่น้องยังอลังการมาก อันนี้เพิ่นแกะสลัก งดงามมากเลย อันนี้ประตูทางเข้า ที่เพิ่นแกะสลักนะจ๊ะ เดี๋ยวพาเขาไปรับชมข้างในนะคะ สวยมาก
เป็นหิน
เออ เป็นหินล้วนๆฟ้า
หินล้วนๆเป็นช่องลอดหากันดีดี
นี่ อันนี้แค่ประตูเข้าเมืองเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าเมืองจริงๆเพิ่นทันได้สร้างเนาะจ้ะ เมืองจริงๆเนี่ยอยู่อยู่อยู่ข้างใน เดี๋ยวสิพาเข้าไปรับชม นี่ เพิ่นก็สิเป็น เฮ็ดอันนี้เป็น สวยมาก เพราะว่าเพิ่นมีสามประตู เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆทั้งสามประตูเด้อพี่น้อง ที่เราเข้ามา อันนี้คือเป็น อันนี้คือเป็นประตูแรกเนี่ยที่เขาเข้ามาแล้วจ้ะ แล้วเราก็จะไปประตูที่สอง เลย อันนี้นี่แต่ก่อนเพิ่นมีสองร้อยไร่ แต่ว่าปัจจุบันนี่เพิ่นว่าตามข้อมูลเพิ่นว่ามีหนึ่งพันไร่แล้วเนาะจ้ะ
นี่ประตูกลาง
ตรงนี้ เออ เดี๋ยว นี่เพิ่นก็สั่งพุทธรูปอันนี้เป็นประตูที่สอง
ประตูกลาง
ที่เข้ามานะฮะ
อันนี้ประตูกลาง
นั่นแหละประตูกลางนี่คือประตูที่ ที่สองเพราะมีสาม จะมีพระพุทธรูป นี่ โอ้มองนี่เป็นทางเข้าเมืองสวยงามมากเลย แล้วก็ กำลังแกะสลักสวยงามมาก คือประตูที่สองประตูตรงกลางเนาะจ้ะซึ่งเข้ามาปุ๊บก็จะเข้ามาในเมืองนี่เมืองเพิ่นที่เพิ่นกำลังสร้าง ที่เฮาเข้ามาหันเป็นเป็นประตูเนาะจ้ะประตูที่หนึ่งประตูที่สองอันนี้พอถ้าเข้ามาในนี่ก็สิเป็นเมืองที่เพิ่นกำลังสร้างเมืองเมืองอหย่างนะ
สีหานคร
เมืองศรีหานครซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ใน ในวัดของเพิ่นเนาะจ้ะนี่เบิ่ง ที่เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นบอกว่าวัดนี้จะใช้เวลาการสร้างเนี่ยสามชั่วอายุคน ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งสร้างมาได้ เพิ่นเพิ่งเริ่มสร้างตอนพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพิ่นว่าจะสร้างสองร้อยปีก็คือ สามชั่วอายุคน แต่ขนาดกำลังสร้างแค่นี้ยังงดงามอลังการแบบนี้เลยพี่น้อง อันมองนั่นเพิ่นสิเอ่อสร้างเป็นเจดีย์เนาะจ้ะเพิ่นถมเนินดินไว้ อันนี้คือตรงที่เข้าเมืองนะคะ
เดี๋ยวจะเขาไปขึ้นไปเบิ่ง
เดี๋ยวจะพาเข้าไปรับชมแต่เราจะพาไปดูประตูที่ ที่สามที่อยู่ทางทิศตะวันตก มันงามแม่พี่น้อง
หินล้วนๆเนาะ
อืมซึ่งวัดปราสาทหินนี่เพิ่นใส่ เพิ่นใส่หินล้วนๆทุกอย่างนี่คือใส่หินเบิดเลยจ้ะ หินที่เพิ่นเอามาแกะสลักอยู่นี่เอามาสร้างนี่ก็ อ่าอำเภอโนนดินแดงเนาะจ้ะตามที่เฮาฮู้มา ตามที่เฮาได้สอบถาม เบิ่งว่าพี่น้อง ดูความสวยงาม งดงามอลังการ อันนี้เป็นประตูที่ ที่สามเนาะที่อยู่ทางทิศตะวันตก โอ้ ซึ่งตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังทำงานไปนำ เฮาก็มาชม การทำงานของเพิ่นไปนำด้วย นี่นะคะ ช่างเพิ่นก็กำลังทำงาน แต่ว่านักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆมาเที่ยวเยี่ยมชมอยู่ตลอด โอ้ สวยงาม ซึ่งเฮามารอบก่อนเฮาบ่ทันได้มา ทางนี้เนาะจ้ะเฮาไปอีกฝั่งหนึ่งที่เพิ่นสร้างเสร็จแล้ว
มันตอกเสาเข็มเด้เพราะว่าน้ำหนักหลาย
อันนี้ตอก แมนเนี่ย
ถ้าบ่ตอกเสาเข็มบ่อยู่
นี่เพิ่นตอกเสาเข็มการก่อสร้างของเพิ่นเนาะจ้ะที่เพิ่นสิสร้างต่อ ของเมืองศรีหนคร เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ อันนั้นก็สิเป็นหม่องขึ้นเมืองเพิ่นไปอีกเที่ยหนึ่งเลยนะ พี่น้อง พูนเคนเพิ่น ที่สิมาใส่ยกหม่องหันเพิ่นพูนดินไว้อย่างสูงเนาะจ้ะ เดินชมเข้าไปเรื่อยๆนะคะ มันใหญ่มากเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นก็เป็นทางขึ้นประตูของเมืองเนาะ ไปพาขึ้นไปจ้า อยากเห็นตอนที่เสร็จสมบูรณ์เด้เนาะ แต่คงไม่ นี่เพิ่นกำลังปู ปูกระเบื้อง ปูหินแม่นบ่จ้ะ ที่ปูนี่คือหินแม่นบ่เหยียบได้ไหม นี่เพิ่นกำลังเฮ็ด อ๋อ คุณนะ สวยมาก ตรงที่พูนดินนี่เพิ่นสิเฮ็ดอีหยังจ้ะ อ๋อเป็นลานถ้ำเวลาเฮาถ่ายกลับหลังไปทางประตูเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ประตูเข้าเมืองศรีหนคร มีสามช่องประตู แบบนี้ พูนพี่น้อง ซึ่งมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลย พูนตรงที่เขาพามาแต่ก่อนเนาะที่ที่เพิ่นสั่ง อันนั้นแล้วพูนอยู่ไกลๆพูน เดี๋ยวเขาพาไปชมเลาะนั้น อันนั้นหินที่เพิ่นตัดไว้แล้วเพิ่นก็สิเอามาปู เพิ่นก็จะมีคนงานปู อันนั้นคือหินตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเหมือนกระเบื้องเนาะจ้ะ เพื่อที่จะเอามาปูอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกลมๆ นี่ทางลง ทางลงเมือง อันนี้คือประตูทิศตะวันตกนะคะ ประตูนี้ แล้วก็อันนั้นที่เพิ่นสร้างเสร็จแล้วเนาะ ที่เฮาถ่ายให้เบิ่ง ตอน อี พี หนึ่ง อี พี สองนะคะ นี่เฮาสิมายืนอยู่มุมสูง ฝั่งนั้นที่เฮาให้เบิ่งตอน อี พี หนึ่ง อี พี สอง ส่วน อี พี สาม ก็คือกำลังก่อสร้าง เมืองศรีหนคร ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของในวัดนี้เนาะจ้ะ เพิ่นก็ สร้างได้มาประมาณนี้ ซึ่งก็เหลืออีกเยอะเนาะจ้ะ นี่เพิ่นก็มีคนงาน สร้าง บ่แล้วง่าย จะสร้างสามชั่วอายุคน คือสองร้อยปี เฮาอยู่บ่ถึงแน่นอนจ้ะพี่น้อง แต่ขนาดอยู่บ่ถึง สิ่งที่เฮาเห็นนี่มันก็แบบ งดงามสวยอลังการ ค่ะผู้ใดอยากเห็นอยากแวะเข้ามา ชมมาเที่ยวมาได้นะคะ มาชมความสวยงาม แล้วก็เพิ่นก็สิมี เจดีย์เนาะ เจดีย์จำลอง
ไปเบิ่งอยู่
เออ พูนหินที่เพิ่นเอามาพี่น้อง ที่เพิ่นตัดหิน ขึ้นไปใส่อ่ะ อ้าวอะไรลูก อันนี้ก็คือทางบันไดขึ้นเมืองนะจ๊ะนี่ ตรงนี้กำลัง
เขาเจ้าสิสร้างศรีหานครนี่คือ เป็นผู้ผู้หัวหน้าคุมสร้างว่า สามอายุตัวคนแล้วว่า ที่สร้างที่สร้างเข้าไปแปดเก้าชั้นสิเฮ็ดเป็นจอมพญาอยู่ทั้งโน้นพุ่นล่ะ
อืมมองหันเพิ่นจะเป็นศูนย์อันนั้นทำ
มันสิเฮ็ดขั้นขึ้นอีกสิสูงไปเรื่อยสิสูงไปเรื่อย
แม่น มองหันสิสูงขึ้นไปเรื่อยๆคือเป็นบันไดขึ้นไป
แม่นสิสูงไปเรื่อย
ตอนนี้เราก็จะมาสักการะหลวงปู่หินนะคะ นี่เราก็จะ บูชาดอกไม้ ธูปเทียนไป <laughs> ตามหากันไม่เจอ <laughs> เราก็จะมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ นี่ <laughs> เดินตามหา นู่นอยู่ตรงเมืองเมือง เมืองศรีหานคร <laughs> เข้าไปชมเมืองเพลิน แล้วก็จะมา ขอพรนะคะ อันนี้ก็คือปราสาทหลวงปู่หิน ไปขอพรกันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเพิ่นมีความคืบหน้า เดี๋ยวเฮาสิมา ถ่ายทำให้รับชมอีกเทื่อนึงนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ แม่ถาคนปะคำนะจ๊ะก็ขอฝาก ช่องฮักถาคนปะคำนำแน่เด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ กะเว้าเล่าๆปนไทยๆเนาะจ๊ะ <laughs> ตามสไตล์ ตามสไตล์ของเรา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย